ฝั่งนี้ด้วย
จับด้วยแล้วยิ้มสวยๆด้วยค่ะเดมี่มองมามีแล้ว
จับแน่นๆนะคะ จับแน่นๆนะเดี๋ยวตกนะจับแน่นๆนะ จับแน่นๆอีก
จับไว้เดมี่จับไว้เออ
ต้องจับแน่นนะกงไปนะจับแน่นนะต้องจับแน่นๆนะ
ไหนเดมี่ยิ้มสวยๆให้แบบนี้สิคะ เดี๋ยว บาย
ขี่ไปไหนล่ะคะ เดี๋ยวนี้จะขี่ไปไหนอ่ะกงขี่ไป กงขี่ไป
หลับตาด้วยนะ เออยิ้มสวยๆนี่ยิ้มสวยเลยใช่ไหม
มา
ฟันสวยไหมคะไหนยิ้มสวยๆสิลูก
สีดำ
ยิ้มสวยๆจี
จากสีแดง
สีแดง แล้วเดมี่ใส่สีอะไรอันนี้สีอะไรเนี่ยเสื้อหนูสีอะไรคะ เนี่ยเดมี่นี่เสื้อสีอะไร
สีอะไร สีดำ หามามี